ท่านผู้ชมเนี่ยอันนี้ตาชัยมีหนวด มีปูแสม ปูดองปูจืด เดี๋ยวตาชัยจะมาทำยำ มีหอมแดงมีหัว มีพริกขี้หนูหั่นมีมะนาว อันนี้ทีเด็ดมะม่วง ใส่มะม่วงไปเลย เนี่ย หอมแดงอะไรใส่ไปเลย ยำปูเค็ม นี่เกลือ ใส่ไปเลย ก็จะใช้ใช้ปูจืดยำ นี่ผงชูรส น้ำตาล บีบมะนาว เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะเปรี้ยวเกินมะม่วงเปรี้ยวอยู่ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ทำน้ำยำก่อน ยังไม่ต้องไปชิม จะใช้จะฉีกปูใส่ไปเลย แล้วจะใช้หักเล็บออกก่อน เนี่ยเล็บแบบนี้นะหักออกเหมือนที่ตาชัยเคยทำหล่นน่ะ หักออกไปเลย จะปิ้งเนี่ยออก นี่ ตรงจมูกตรงปากมันเนี่ยเด็ดออกไว้มันแข็ง นี่ โอ้โหมันท่านผู้ชมเว้ย เห็นไหมเนี่ยมันคลุกข้าวเสด็จเลยเนี่ย ตาชัยลวกน้ำร้อนนะนะแต่ไม่ลวกให้สุกนะลวกพอแบบ พอให้ได้น้ำร้อนน่ะ น้ำร้อนเดือดๆแล้วปิดไฟแล้วปูไปลวกแล้วออกเลย อืมอือหือ อันนี้ปูแสม ยำปูดองเนี่ยหักเล็บออกซะ ไม่มีประโยชน์ กินไปทิ่มปากแล้วว่ะ อืมอืม จะปิ้ง โอ้โหดูเนี่ย มันเห็นไหม อืม เนี่ยเอาออกอืม โอ้โหมันย่องเลยผู้ชมเลย อืมเห็นไหมคลุกข้าว อือหือดู อร่อยแน่นอนเลย อืม เด็ดออกนะ อืมเดี๋ยวเวลาเราเคี้ยวเราอะไรได้ไม่ทิ่มปากเนี่ย เนี่ย อืมโอ้โหมันย่อง นี่เห็นไหมเนี่ยมันผู้ชม นะมันเต็มท้องเลย หิวเลยหิวเลย อืม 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 เนี่ยเด็ดแบบเนี้ย ไม่รู้ใครทำแล้วเด็ดกันเปล่านะแต่ใช้เด็ดออกหมดอะทั้งหลนทั้ง อะไรเพราะมันเดี๋ยวเข้าไปทิ่มปาก เนี่ยโอ้โหมันแต่ละตัวเห็นไหมผู้ชม คลุกข้าวกินอร่อยจังเลยเนี่ยอืม เนี่ยเอาออก เนี่ยเอาออกนะ อือหือ อืม อือหืออร่อยแน่ มาคลุก คลุกก็เดี๋ยวชิมกันผู้ชม เนี่ยยำปูง่ายๆก็ใช้ไปเดินหาไอ้นี่เลย ไอ้มะดันไม่มี มันไม่ใช่หน้ามันไงไม่รู้ เดินหาไปตามตลาดไม่เจอ ยำมีมะดันมาใส่มะดันโอ้โห ยำแบบ สุดยอดเลยอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวชิมหน่อย ชิมน้ำชิมมะม่วงชิมพริกเนี่ย อืม เป๊ะเลยผู้ชมไหม อืมเนี่ย ยำปูเค็ม ปูดอง กับข้าวตาชัยมีหนวดมื้อนี้ ใส่หอม หอมแดงซอยพริกขี้หนูซอยมะม่วงสับ ม่วงน้ำต้นไม้สับโอ้โหอร่อยมาก เดี๋ยวต้องใช้ตักใส่จานให้ นี่เป็นไงท่านผู้ชม ยำปูดอง กับข้าวตาชัยมีหนวดมื้อนี้ น่ากินไหม ปูสแหม ดอง ตาชัยมายำมีมะม่วงสับมีพริกขี้หนูซอยมีหอมแดงบีบมะนาวเติมเกลือเติมตาลเข้าไปตามใจชอบ อร่อยแน่ กับข้าวตาชัยมีหนวดอร่อยทุกจานมื้อนี้กดติดตามช่องตาชัยมีหนวดด้วยนะเป็นกำลังใจตาชัยมีหนวดด้วยขอบคุณมากขอบคุณครับ